สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็พบกับแอลอีกคลิปหนึ่งนะฮะไม่ต้องตกใจว่าทำไมมาแน่นขนาดนี้ เพราะว่าเพิ่งทำคลิป how to สอนแต่งหน้าลุคนี้เราก็เลยแบบเออไหนๆก็อันนี้เราก็พูดเลยทีเดียวดีกว่า เพราะว่าติดค้างกับหลายๆคนมาไว้เยอะมากกับเรื่องของแบบเรียกว่าไงนะไอ้ how to ที่ไม่ได้ how to สิถ้าจะทำคลิปว่าเครื่องสำอางนะฮะที่เรียกว่ายังไงดีที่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 อาร์มขาดไม่ได้ถ้าสมมติให้อาร์มเลือกมาห้าสิ่งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตอนนี้นะว่า เลือกเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วคือในใจเนี่ยคือเอาจริงๆยังไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ว่าเดี๋ยวอาร์มจะมาเลือกเนี่ยที่อาร์มอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูไหมจะคว่ำใส่หน้าใช่ไหมอ่ะอันนี้คือโต๊ะของอาร์มใช่ไหมคะก็จะมีแบบเครื่องสำอางแบบค่อนข้างอิเล็กเคขาอะไรของมันหยดอยู่เต็มไปหมดอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยมา เราก็จะไปดูดีกว่าว่าอาร์มเนี่ยจะเลือกสิ่งไหนที่ ถ้าสมมติที่อาร์มเลือกตอนเนี้ยอะไรที่อาร์มว่าอาร์มขาดไม่ได้สำหรับสำหรับแต่งหน้านะอ่าอันนี้เอาสำหรับตัวเองก่อนแล้วกันนะไม่ใช่แบบว่าสำหรับไปรับงานแต่งหน้าลูกค้านะทีนี้ว่ามามาดูว่าอาร์มขาดอะไรไม่ได้ถ้าให้อาร์มเลือกตอนนี้เลยอย่างแรกเนี่ยถ้าตาม step เลยอะสิ่งที่อาร์มขาดไม่ได้คือน้ำแร่ รู้เพราะว่าไม่รู้สิอาร์มคิดว่าน้ำแร่มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ช่วยทุกอย่างช่วยทั้งแบบเรื่องการแบบว่าทำให้ผิวมันเซ็ตตัวทำให้อะไรมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วขอน้ำแร่แล้วที่น้ำแร่ที่ใช้แน่นอนคือโอกุมาถ้าดูคือกระโตตรงนี้คือมีประมาณแบบสี่ห้าขวดอะ คือคือพกไว้แบบทำบ้าอะไรไม่รู้รู้สึกคือเอาก่อนอันนี้เอาจริงๆคือใช้เอเวียงนะใช้เอเวียงที่เป็นอัดแก๊สแต่ทีนี้ว่าด้วยความที่ พอมาใช้โอกุมาเนี่ยความจริงๆตอนแรกก็อาจจะไม่ได้แบบประทับใจเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาใช้ปุ๊บอ้าวกลายฉันติดแล้วรู้สึกว่าเออมันเห็นผลดีแล้วก็ฉีดทับ makeup ยิ่งฉีดทับยิ่งชีวิตยิ่งดีนะเออมีขวดไหนก็ฉีดทับได้แบบ เอออย่างเงี้ยว่าไปก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่อาร์มคิดว่า อาร์มขายไม่ได้แล้วอะกลายเป็นคนที่เสพติดโอกุมาไปแล้วนะคะถ้าเกิดใครเคยใช้เนี่ยมันจะรู้จะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยมัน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 อันนี้จริงๆอะผมเปียกอะทีนี้นะต่อมา มาพูดถึงเรื่องของเอ่อโอกุมาแล้วอะตีเป็นหนึ่งอย่างใช่ไหมเอ่ออะไรที่ขาดไม่ได้อีกอ่ะ primer เพราะว่าพี่เป็นคนที่คิดว่าการแต่งหน้าทุกครั้งเนี่ยจะต้องมี primer ทุกครั้งเพราะ primer เนี่ยมันช่วยทำให้หน้าอย่างแรกรูขุมขนเล็กหน้าอยู่ทนอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ทำให้มันมันมันชีวิตดีขึ้นจริงๆนะสำหรับ primer primer ที่ใช้เนี่ย เออถ้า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 พี่ชอบเนี่ยแต่ก่อนพี่ชอบของ The Balm ถ้าใครได้ได้เคยเห็นนะอันนี้คือกำลังหาอยู่ใช่ไหม ชอบของ The Balm นะจ๊ะ The Balm แต่ทีนี้ว่าพอหมดแล้วก็ไม่ได้ซื้อต่อเพราะว่าใช้ตัวอื่นพี่ความรู้สึกว่าอ่ะมันก็คล้ายๆกันทดแทนกันได้ราคาถูกกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ถ้าเกิดใช้ primer จริงๆก็จะเป็นใช้ของพี่เล็ก ซีต้านะฮะแล้วก็จะมีใช้ของ Smashbox ด้วยแล้วก็จะมีใช้ของ เอ็ม ที ไอ มีอยู่ประมาณสามตัวนี้นะที่ที่ที่ตอนนี้หยิบใช้บ่อยๆเพราะว่าอยู่ใกล้มือด้วยแล้วก็ใช้ดีเหมือนกันนะฮะแต่จะเห็นใช้บ่อยๆของพี่เล็กนี่แหละก็เลยเป็นอีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่าเออพี่ใช้แล้วพี่โอเคนะเอ่อ primer เสร็จปุ๊บต่อมามาที่รองพื้นนะคะรองพื้นเป็นสิ่งที่จำเป็นไหม ถ้าแต่งหน้าแล้วแต่ลุคนะบางลุคก็จำเป็นแล้วรองพื้นที่พี่เห็นว่าพี่ชอบที่สุดก็จะเป็นรองพื้นโน้ตเพราะอย่างวันนี้ก็ใช้โน้ตคือปกปิดขั้นแบบมันลงมันลงแบบได้เต็มเต็มอะปกปิดแบบมิดกริบเลยเนียนมากร้อยเลเวลก็เลย เลยให้รองพื้นเนี่ยถ้าเป็นรองพื้นพี่ยกให้โน้ต โน้ตเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเอาจริงๆเคยใช้ Revlon เออ Revlon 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 เนี่ยพี่มีให้ดู Revlon ตัวนี้ นะฮะแต่ว่า Revlon มันเกลี่ยยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าอพอมาลองใช้โน้ตแบรนด์ก็โอเคดีกว่าแล้วก็ในการแต่งหน้าลุคแบบแน่นๆปังๆมันโอเคนะแต่ถ้าสมมติว่าจะเอาลุคแบบใสๆเบาๆแต่งเกาหลีเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะแล้วมันจะเหมาะกับที่แบบแต่งหน้าออกงานแต่งหน้าแน่นๆแต่งหน้าตุ๊บๆดูแบบโอ้ยแต่งหน้าแบบกบมิดหน้าพรุหน้าปวกหน้าแบบรูเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางจริงๆก็ไม่ได้สาหัสขนาดนั้นแต่เป็นคนชอบแบบแน่นๆไว้ก่อนอย่างเงี้ยเพราะเราถ่ายรูปมามันจะได้ดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบเฮ้ยใช้ตัวโน้ตตัวนี้มันมีสองรุ่นเนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็นแบบหลอดกับรุ่นที่เป็นตลับพี่ชอบตัวนี้นะส่วนตัวนะชอบชอบชอบที่เป็นตลับราคาประมาณแปดร้อยกว่าบาทอ่ะอืมก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าถ้าจะให้ให้มีในห้างก็ขอมีอันนี้สามและอย่างที่สามเธออ่ะฉันวางก่อนนะของรกลุงลังมากอย่างที่สี่เหรอ ถ้าให้เลือกเหรอเลือกอะไรวะเขียนคิ้วเขียนคิ้วเป็นสิ่งที่ชีวิตว่าต้องต้องมีจริงๆเพราะคิ้วคือมงตาไม่มีไม่เท่าไหร่แต่เอ๊ะไม่มีคิ้วเนี่ยชีวิตลำบากแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเขียนขีคิ้ว ถ้าให้เลือกอยู่ยี่ห้อเอาเลยไหม ฉันเลือกนี้ว่า Illamasqua ชอบชอบที่ชอบไม่รู้เป็นคนชอบที่เขียนคิ้วของ Illamasqua นะทั้งๆที่จริงก่อนหน้านี้ก็ใช้เยอะใช้ เคยเคยใช้เคส เอ้ยเริ่มมาตั้งแต่อะไรนะ Oriental Princess Oriental Princess แบบรู้สึกใช้ไปแบบแม่งเอ้ยอะไรก็ไม่รู้พอ Oriental เสร็จปุ๊บมาใช้เคสเคสก็แบบแม่งไม่ไม่ค่อยติดวะอะไรอย่างเงี้ยมันมันได้เส้นไม่คมแต่พอมาเจอ Illamasqua ปุ๊บ เธอเอ้ยเหนือดีมันกึ่งกำมะหยี่อะไรติดดีติดทนติดนานติดแบบ แต่จริงๆมันมีอยู่หลายสีแต่พี่ใช้สองสีก็ไม่ทันเดอร์ก็ก็สีพีก็อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเฮ้ยเออไปสอยมาซะถ้าใครแบบอยากให้คิ้วอยู่ทนอยู่นานอยู่ทั้งวันอันนี้สีทันเดอร์แล้วก็มีสีพีนี่พี่ได้ซื้อมานะคะซื้อมาในราคาเต็มโดยที่ไม่ได้ราคาลดเหลือเขาส่งมาให้โดยเด็ดขาดคือซื้อเท่านั้นอันนี้คือซื้อจริงๆเออ ก็ใช้ใช้รู้สึกเออชอบเลิศก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อามรู้สึกว่าเอออามขาดไม่ได้นะอีกอย่างสุดท้ายถ้าจะให้เลือกไม่มีในใจแต่ให้เลือกตอนนี้นึกอยู่เนี่ยว่าจะเอาอะไรดีวะเอาอะไรดีล่ะเนี่ยทีเนี้ย นึกไม่ออกเว้ย อ๋อ ลิปสติกเหรอเอาอะไรอ่ะเออเธอฉันตื่นเต้น ฉันตกใจ Oh my god Oh my god look is so hard โอ้ยนึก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 อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เหรอ ถ้าให้ขาดไม่ได้เฮ้ยเธอเรื่องยากจังชีวิตดูแบบยากอ่ะใช่อ่ะยากอ่ะ อีกอย่างหนึ่งถ้าให้เลือกขอเลือกเป็นตัวนี้ดีกว่าวะขอเลือกเป็นแป้งพับ เพราะมีความรู้สึกว่า มันต้องพกติดตัวทั้งวัน ถ้าสมมติออกงานก็ต้องเติมอะเอาไปเติมอยู่ดีอะแล้วตอนนี้ถ้าแป้งพับในดวงใจ ลุย ลุยนะฮะลุยคือแบบถ้าให้เลือกสิบกว่าแบรนด์แล้วหยิบมาหนึ่งอันเนี่ย จะเอาอะไร คงจะเอา จะเอา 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 เอา เอาเอา อันนี้ก็ซื้อ อันนี้ซื้อมาเหมือนกันนะฮะยี่ห้อเมจิก เมจิก มันเป็นแป้งที่เลิศไว้เธอ แล้วแต่อันนี้คือซื้อมา palette หนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางเมจิกติดต่อมา แล้วก็ให้มาอีก palette หนึ่งแต่ยังไม่ใช้อันเก่าไม่หมดเลยอะ แป้งถ้าซื้อเพียวๆมาสองร้อยกว่าบาท มีขายที่แพทินัมนะคะชั้นสามไม่ได้รับการสปอนเซอร์อย่างใดซื้อนะคะ อันนี้พูดอย่างเป็นการสื่อ ฉันสื่อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าเฮ้ยชอบชอบจริงแล้วก็เวลาไปแต่งหน้าลูกค้าอย่างเงี้ยคือพี่พยายามหาแป้งที่มันเป็นถาดอย่างเงี้ย เออแบบรวมหลายๆอันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแม่งก็หาไม่ค่อยได้เว้ยก็เลยแบบเออพอมาเจอยี่ห้อนี้ไปดูประตูน้ำแล้วก็แบบเคยใช้แค่เป็นตลับสีเดียวก็รู้สึกเออโอเคก็เลยลองซื้อแบบเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยเธอ ลงเพียวๆก็โอเค ทับรองพื้นก็เลิศเติมหน้าระหว่างวันก็ได้ สีก็เยอะดีนะคะมีที่แพทินัมนะ ราคาไม่แน่ใจอะน่าจะสองร้อยกว่าบาทเพราะพี่ซื้อเวลานั้นพี่ก็ซื้อเหมายกแหละก็อันนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าไงอีกฟังก์ชันอีกอีกตัวเลือกที่เกิดให้เลือกมาห้าสิ่งที่พี่คิดว่าพี่ขาดไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยอย่างอื่นขาดได้ไม่ไม่ซีเรียสนะอย่างลิปสติกเนี่ยพี่ก็เฉยๆเพราะพี่สักปากแล้วไงนะแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ไม่เท่าไหร่แล้วพี่มีความรู้สึกว่าเออสิ่งที่จำเป็นคือน้ำแร่ น้ำแร่น้ำแร่นะน้ำแร่สำคัญแล้วก็ ลืมอะไรพูดอะไรไปบ้างวะเนี่ย น้ำแร่ใช่ไหม ฉันฉันอะไรแบบคือพี่พูดไปแล้วพี่ก็เก็บรองพื้นอ่ารองพื้นก็เป็นโน้ต primer นะฮะ primer ก็เป็นแบบของพี่เล็กซีต้าว่าโอเคนะ primer อืมนั่นแหละก็ก็มีประมาณนั้นนะที่พูดพูดไปเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นสิ่งเป็นห้าเครื่องสำอางที่แบบ ก็ก็เออขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราขอไปละแค่นี้นะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย